อันนี้มาที่น้ำตกพลิ้วที่จันทบุรีค่ะ ก็จะมีอันนั้นก็เป็นที่พัก สวยงามค่ะ ทำเหมือน เหมือนจีนเนาะ ยอดเป็นยอดหลังคาเป็นชั้นๆ สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย พวกเราก็จะไปน้ำตกพลิ้วเป็นอุทยานค่ะ เป็นอุทยาน ผู้คนเข้ามาเยอะเลยค่ะ มาเยอะมาเที่ยว เยอะเลย ก็มีของคนมาขายของเยอะเลยค่ะ ขายของที่ระลึก ของใช้ สาธุ มีพระพุทธรูปด้วย มีพระพุทธรูปด้วยค่ะ สวยงาม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ นี่ก็มีขายอาหารน่าทาน แต่ยังไม่ถึงเที่ยง ถึงเที่ยงถึงจะทานอาหารอันนี้ร้านอาหารค่ะเนี่ย ก็มีที่ติดต่อบ้านพักกลางเต็นท์ น้ำตกพลิ้ว หกร้อยเมตรค่ะจากที่นี่ไปสวยค่ะ สวยงามมาก น่าพักมากเลย สวยน่าพักค่ะ ขายเสื้อผ้ายาวตามทางเลย น้ำตกพลิ้วค่ะ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกพลิ้วที่จันทบุรีค่ะ นี่นี่ก็ แสดงเส้นทางเนาะ น้ำตกก็ห้าร้อยเมตร จุดชมวิวก็ห้าร้อยเมตรเดี๋ยว ต้องรอ รอพวกน้องๆก่อนลูกหลาน นี่ค่ะอุทยานแห่งชาติ น้ำตกพลิ้วที่จันทบุรีค่ะ ตรงนั้นเป็น ที่ซื้อตั๋ว ที่ซื้อตั๋ว ค่ะ สวยค่ะ มันมันป่าดงดิบเนาะ ป่าดงดิบ อร่อยไหมคุณน้อย แซ่บโอ้ แซ่บมะพร้าวมะพร้าวเผา อร่อยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามสวยงามป่าดงดิบเย็นค่ะเย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบาย อันนี้ร้าน ร้านขาย ไอศครีมค่ะ ไอศครีม มีตังพอเปล่า สวย เสียงน้ำตกค่ะเสียงน้ำตกแต่ก็ ยังขึ้นไปไม่ถึงที่ สวยค่ะสวยงามค่ะ ต้นไผ่ อากาศเย็นสบาย นี่สวยงามค่ะเนี่ย อ้าว ถ่ายรูปเลยค่ะยายน้อย อันนี้เจดีย์อะไรเนี่ย <laughs> เจดีย์เก่าแก่ จุลศรี จุลจุลศรีจม พระเจดีย์ ทางนั้นห้ามเดินขึ้น มี มีทางห้ามด้วย
ก็ไปทางไหน
ทางนี้
อืม
ทางนี้ อะไร ทางลงเหรอ เอาทางตันเหรอ โน่น เห็นน้ำตกอยู่ น้ำตกอยู่ไกลๆนั่นค่ะ อันนี้ก็คือ
น้ำน้อย
นั่นค่ะน้ำตก
น้องเดียวน้องที่พอเล่นให้ ไม่น้องกินอย่างนี้จะขึ้นเลย อ่านชื่อ
น้ำตกก็ตกมาจากบนเขา ก็มีคนไปนั่งชมอยู่ข้างล่างกัน หลายคนอยู่ เป็นป่าดงดิบค่ะ อากาศเย็นป่าดงดิบ เดี๋ยวต้องไป ทางข้างล่างเดินลง ทางชัน ตรงนี้ทางชันมากเลย ค่อยๆลง
ไปดิเหนื่อยนะลงเล่นน้ำบอกเลย
ลง
เอาบอลครับ ออกกำลังกายไม่ได้เดี๋ยวร่างกายมันเละมันก็ดีแล้วล่ะพ่อ ป้าลูก เนี่ย ป้าสาย
เหนื่อยไหมน้ำมีปลาเปล่า
อืม ลากอรี่ อย่าทำใส่ โอ้โหสูงไปเลยเลย
โอ้ปลาตัวเบลอโน่น ไหนดูปลาหน่อย ปลาตัวใหญ่ค่ะนะ เนี่ยปลาตัวใหญ่เลยค่ะ ก็มีหลายตัว
ให้ถ่ายให้ไหม
หลาย แม่ก็ถ่ายปลาสินู่นนะ
ไม่ผมถามเนี่ยผมถ่ายให้แม่ไหม
แม่ยังไม่ได้ทาลิปสติก เดี๋ยวแป๊บนึง จะให้ถ่ายตกค่ะน้ำตก น้ำตกก็ น้ำตกจ้า น้ำตกพลิ้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ มันถ่ายสิบเก้าต่อสิบหกนะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็จะเห็น เห็นแต่หน้า เห็นแต่หน้าผมก็เพลิน ก็จะเห็นแต่หน้าค่ะ เดินขึ้นเดินลงเขาก็เหงื่อออกแล้ว เดินกันทางไหนแล้วเนี่ย ทีนี้ก็คือ มาชั้นของ น้ำตกพลิ้วแล้ว นี่ค่ะน้ำตกพลิ้ว อ่าง อ่างน้ำตกพลิ้ว น้ำตกพลิ้วค่ะมาข้างบนแล้ว สวยค่ะสวยน้ำใสมากเลยค่ะ น้ำใสมากเลยโน่นตกมาจาก ข้างบนเขาสูงๆโน่นค่ะ ตกมาจากข้างบน มีคนเล่นน้ำ บวม บวม ทำไร
ครับ สปาเท้าครับ
สปาเท้านะ
ครับผม
ปลาเท้านั่น ดูปลานะปลาจะมากัดเอา กินเหยื่อเหยื่อเท้า
ตอด ให้อาหารปลา
<laughs> ให้อาหารปลาด้วย ด้วยอ่า สะเก็ดหนังเท้าเนาะ
ไป เก็บตัวไหนลูกบอ
สวยสวยเอามาคนน้อยคนน้อยมา
ตอนนี้มาดู
นี่ ปลาเท้าปลาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
แม่มันตีนไผเป็นตีนไผแน่ด้วยหนึ่ง โอ้ยมาดู
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ไปดูนั่น
ปลา
มาสปาเท้ากันเด้อนั่งอยู่นู่นแหละ ที่นั่งมันไม่เห็นสกปรกที่เขาบอกว่าเอา เช่าเสียบมาปู น้ำตกพลิ้วค่ะ สวยสวยค่ะข้างบน ตกมาจากที่สูงสูง สวยงามค่ะ เล่นน้ำได้ด้วยค่ะเล่นน้ำได้ด้วยน้ำใส น้ำใส มีปลา ดูปลา ตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวมากัดกินหนังเท้าน่ะ หนังเท้าหนังหนังเท้าคุณน้อย
ไม่รู้มันตอดตุ๊บจิ๊บ มัน
คุณน้อย
มัน มันกระโดด มันมันดูดติ๊ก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 อยู่